แต่งตัวเด็กแฝดให้พร้อมตะลุยหิมะในอุณหภูมิติดลบ จะต้องใส่กี่ชั้นยังไง แล้วถ้าเกิดเขาถอดทิ้งล่ะ คุณแม่จะทำยังไง ไปชมกันเลยค่ะ
โอลา แม่
ชั้นที่หนึ่ง หลังจากใส่แพมเพิร์สนะคะ ก็ใส่เสื้อแขนยาวธรรมดาค่ะ ต่อมาก็เป็นกางเกงขายาวค่ะ ซึ่งข้างในมีบุนิ่มๆนะคะ เพื่อเพิ่มความอุ่นให้เด็กๆค่ะ ชั้นต่อไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตทับให้เด็กๆอีกทีนะคะ ใส่เป็นชั้นไว้จะได้ถอดออกได้ตามอุณหภูมิที่ไปค่ะ ทับไปด้วยกางเกงอีกชั้นนะคะ อันนี้เป็นกางเกงที่กันน้ำค่ะ เวลาโดนหิมะจะได้ไม่เปียกค่ะ
ชั้นต่อมานะคะ เป็นเสื้อบุนวมนะคะ กันลมกันฝนกันหนาวอุ่นมาก มาที่หมวกนะคะ Mama Honda จะซื้อแบบมีสายค่ะ เพื่อผูกไว้เขาจะได้ดึงออกยากหน่อยค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวหายแน่นอน
นั่นไง ไม่ทันไรดึงและ ต่อมาก็เป็นถุงเท้านะคะ แล้วก็รองเท้า ซึ่งรองเท้าอันนี้ก็บุนวมอีกเช่นเคย เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้เด็กๆค่ะ ตามด้วยถุงมือนะคะ ซึ่งไม่เคยใส่กันหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ถอดทิ้งถอดทิ้งกันแล้วค่ะ
ซื้อแบบที่มีสายห้อยนะคะ หรือถ้าไม่มีก็มาเย็บติดเองแบบพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะไม่งั้นนะ เวลาเขาดึงออกนะ หาไม่เจอเลยอะ หายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วไปหล่นตรงไหนตอนที่เขาเดินหาไม่เจอจริงๆ แม่ละเก๊กซิม กลับบ้านมาเหลือถุงมือข้างเดียว แล้วมันจะใส่อีกยังไงลูก
และแล้วเราก็พร้อมออกไปลุยแล้วครับ ซึ่งถ้าเด็กๆนะคะไม่ยอมใส่ถุงเท้าถุงมืออะไรก็ตามแต่แล้วมันหนาวมากๆนะคะ ก็จะเอาผ้าห่มมาคลุมไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาพลาสติกมาคลุมรถไว้อีกทีกันลมกันหนาวค่ะ
หรือซื้อ pram blanket นะคะ ผ้าห่มรถเข็นมาคลุมไว้แบบนี้เลยค่ะ เวลาจะนั่งก็สอดลงไปฟึบอุ่นแน่นอน
แต่ความจริงสิ่งที่ต้องระวังนะคะคือ overheat ค่ะ เพราะเวลาเราไปข้างนอกเดินทำกิจกรรมเนี่ย ร่างกายเราก็ผลิตความร้อนออกมาแล้ว ดังนั้นพอใส่เยอะๆ บางครั้งเหงื่อออกแก้มแดงเลยค่ะ เพราะว่าร้อนเกินไป
บางทีเห็นเลยค่ะว่าร้อน โอ้โห ฝ้าขึ้นรถเลยค่ะ
แล้วก็อย่าลืมให้เด็กๆกินน้ำนะคะ บางทีเล่นเพลินๆ อากาศเย็นๆ ลืมไปเลยค่ะ ไม่หิวน้ำ ต้องคอยเอาน้ำให้เด็กๆด้วยนะคะ แค่นี้เราก็พร้อมลุยแล้วค่ะ ขอให้สนุกกับการเล่นหิมะนะคะ